สนับสนุนโดยน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย
ช่วงที่สองครับ ช่วงนี้เราจะมีการโฟนอินสัมภาษณ์กันนะครับกับน้าต๋อย เซมเบ้
ใช่แล้ว
นักพากย์การ์ตูนชื่อดังนะครับที่หลายคนรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนมีอาการป่วยแล้วก็หยุดงานพากย์มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
มาสอบถามกันว่าตอนนี้อาการน้าต๋อยเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้าต๋อยค่ะกุ๊กไก่กับท็อปนะคะ
สวัสดีครับ อ่า
โอ้ดูการ์ตูนมาตั้งแต่
มา เด็กเลย <laughs> เป็นแฟนคลับหนึ่งคน
<laughs> ไม่นึกว่า ไม่นึกว่าวันหนึ่งจะได้คุยกันน้าต๋อย
เออ
อ่ะงั้นเราขออนุญาตอัปเดตอาการของน้าต๋อยกันหน่อยดีกว่าค่ะ เพราะว่าแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยก็เป็นห่วงมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อาการป่วยเป็นยังไงบ้างคะน้าต๋อยคะ
เออก็เข้าโรงพยาบาลมา โรงพยาบาลกรุงเทพมาตั้งแต่วันอังคาร นะครับเอ่อเข้ามาตรวจเพราะว่ามันเจ็บหลังแล้วก็
ค่ะ
ให้เข้ามาตรวจใจอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ รักษาอาการหืดหอบด้วย นะครับ เอ่อก็ทางแพทย์ที่นี่เขาก็ เอ่อปฏิบัติการดีมาก นะครับเอ่อตรวจผมตั้งแต่หัวจนเท้าเลยเข้าเครื่องเครื่องตรวจสมองตรวจปอดตรวจตับตรวจไต
ค่ะ
ตรวจลำไส้ตรวจเอ่อตรวจเอ่อลูกหมากพวกนี้นะครับตรวจเลือดว่ามีสารบ่งบอกที่เป็นมะเร็งไหมแต่ค่าออกมาเป็นศูนย์ไม่มีเป็นมะเร็งนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ไม่มีอาการปวดหลังมาเป็นเดือนกว่าแล้วเนื่องจากกล้ามเนื้ออักเสบ นะครับก็เลยอยู่ที่หลังหน่อยแต่ที่กระดูกสันหลังเนี่ยมันจะมีเนื้อจะติดติดกับกระดูกสันหลังมันเกิดขึ้นมา แต่ว่าตรวจวิจัยเจาะไปแล้ว ดูว่ามันไม่ใช่เนื้อร้ายแต่ว่าหมอจะต้องผ่าผ่าตัดนะครับ นะครับ มันจะต้องผ่าตัด ผม ผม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 เลยเอ่อ เอ่อ เดี๋ยวเรียกผ่าไปก่อนเดี๋ยววันอังคารต้องเข้ามา ผ่าผ่าตัดนะครับนิดนึงเพื่อเอาเนื้อออกให้ดูอาการต่อไปครับ
ค่ะ
อืมจะต้องมีการผ่าตัดใช่ไหมครับ
เห็น ค่ะ
ได้ยินเสียงไม่ค่อยชัด ฮัลโหลน้าต๋อยครับ
ครับครับครับ
ครับเดี๋ยวคือจะต้องมีการผ่าตัดใช่ไหมครับ
ครับครับมีผ่าตัดมา
วันที่เท่าไหร่อะครับ
วันอังคารนะครับ
วันอังคาร
อังคารที่จะถึงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อีกสามสี่วันใช่ไหมแล้วแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าน้าต๋อยคือน้ำหนักลดไปเป็นสิบกว่าโลเลยเหรอครับ
พอน้ำหนักลดไปสิบสี่กิโลนี่มันเริ่มมาจากคุณอื่นหอบเมื่อสักห้าปีที่แล้วครับ
อืมค่ะ
พอลดไปปีนึง ของคนที่ดื่มได้ทานอาหารน้อยด้วยครับ
ค่ะ
อื
ครับ
มแล้วสำหรับตอนนี้งานพากย์น้าต๋อยนี่คือพักไปเลยป่ะครับหรือว่ายังมีอยู่
เอ่อมีเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวที่ผมยังพากอยู่เพราะว่าเป็นห้องปรับอุณหภูมิให้ผมได้ยี่สิบเก้า นะครับและอยู่พากได้ผม ผมอยู่ในที่ร้อนๆหน่อยครับถ้าอยู่ในห้องแอร์จะทำงานไม่ได้เลย
อืม ค่ะ
เพราะคือถอดมันจะ
อืม
เอ่อ เออมันจะกำเริบขึ้นมาครับ ครับ
ก็เลยต้องต้องทำงานในสถานที่ที่อุณหภูมิพอเหมาะใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้อาการ
พอเหมาะต้องอุ่นหน่อยนะครับต้องอุ่น ต้องอุ่นเลยครับ
ครับผมตอนนี้แฟนๆมีให้กำลังใจยังไงบ้างครับ
ค่ะ
โอ้ก็เยอะมาครับใน Facebook ใน ไลน์เลยว่า
ค่ะ
ผมก็ตอบไม่เป็นนะแต่ลูกชายก็เปิดให้ นะครับแล้วก็ตอบลูกชายก็จะเป็นมือตอบเรื่อง Facebook อะไรให้หรือว่าส่งข่าวไปอะไรตรงนี้ได้แต่ผมก็อ่านไลน์เห็นว่าก็เข้ามาเป็นหมื่นแล้วผมก็เริ่มมึนๆกันนาน
อืม
ถ้ามันหนักๆครับผมก็จะเขียนเป็นมือผมเนี่ยลงไปใน Facebook อีกทีนึงเป็นลายมือผมขอบคุณเขา
ค่ะ
อ
ครับ
ตือนนี้น้าต๋อยพักอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ
ม
หรือว่าอยู่ที่โรงพยาบาลคะ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่ครับแต่เดี๋ยวเย็นๆนี้จะออกมาครับออกไปเคลียร์งานสักสามวันแล้วเดี๋ยวจะกลับเข้ามาใหม่
แล้ว อ๋อค่ะ
ครับ
ก็คือออกไปเตรียมงานก่อน ช่วงนี้ยังทำงานอยู่ด้วยเหรอคะ
ไม่ทำครับแต่ว่ามันมีงานที่มันติดพันอยู่นิดนึงหลายอย่างครับเกี่ยวช่วงแค่วันจันทร์หน่อยแล้วก็ว่าจะพักสักสองอาทิตย์ครับ
อืม อื
ค่ะ
มโอเคครับอยากให้น้าต๋อยหายไว
อืม ใช่แล้ว แล้วก็ในวันอังคารนี้เดี๋ยวกำลังจะผ่าตัดด้วย
ได้ครับขอบคุณครับ
ก็ขอให้การผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
ได้ขอบคุณครับ
ค่
ๆโอ
ครับ
ะ
เคครับอ่ะ
ขอบคุณ
งั้นให้น้าต๋อยฝากถึงผลงานกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ นะ ผลงาน
มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้างครับช่วงนี้
ก็ไม่มีอะไรฮะก็นอกจากว่าผม สร้างหนังเรื่องเมื่อสิบปีแล้วว่าจะมาเสนอตอนอายุหกสิบแล้วตอนจะไม่หกสิบปีผลิตผลงานของตัวเองมั่งก็สร้างคริสต์ไนไว้ไว้ให้ดูกัน นะครับนั่งนั่งภาคสองเสร็จแล้วกำลังลงเสียงมิกเสียงกันอยู่ นะครับก็จะดูที่ไหนก็ติดต่ออีกทีหนึ่งเหมือนเป็นอนุสรณ์ดู ตอนนั้นจะต่อยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์มากในหนังเรื่องนี้ ครับเออ
ค่ะ อ่ะ โอเค เป็นน้าต๋อยเซมเบ้หกสิบปี ใช่ไหมคะ
ครับ
หนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
ครับจะเป็นคริสไนท์ที่สร้างขึ้นมาแต่เป็นคนสู้กับ จิตวิญญาณของตัวเองนะเป็น dark side กับ bright side อ่ะ
อืม
เออ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราสามารถไปอัปเดตได้ใน Facebook ติดตามต่างๆ เรื่องราวของน้าต๋อยกันได้ต่อใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ
โอเคครับขอให้น้าต๋อยหายไวๆนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่
ขอบคุณค
สวัสดีค
ะ
รับ
รับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
โอ้น้าต๋อยตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
โอ้ เออเมื่อวานเพิ่งอ่านคือน้าต๋อยเขามีเขียนหนังสือด้วยนะเป็นการแบบขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจอะไรแบบนี้แล้วก็เห็นแบบหลายคนที่เข้ามาให้กำลังใจน้าต๋อยคือดูหน้ากากเสือตั้งแต่แบบอายุเท่าไหร่
ค่ะ ฉันดู
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแล้วตอนนี้คือตั้งแต่เด็กจนตอนนี้มีครอบครัวมีลูกห้าขวบอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่อยู่ในความทรงจำของวัยเด็กหลายๆคนขอให้น้าต๋อยหายป่วยไวๆนะครับ
ฉันเพิ่งได้ดู อืม ใช่แล้วค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราไปเบรกกันก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ มาอยู่กันต่อกับเราสองคนใน Bright Star at Noon ค่ะ